ออกบอลแรกสวยครับ ตีอัดบล็อกแล้วสู้กันอยู่ครับหน้าตะข่าย เป็นโอกาสของสุพรีม ภัททิยา โอ้ตีโค้งลูกนี้ครับบอลลงเส้นข้างนะครับเป็นคะแนนของสุพรีมครับ
ขึ้นตีบิดเมื่อสักครู่ค่ะพัทยา
ตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาเล่นในช่วงกลางเซตแรกนี่ได้รับโอกาสลงเล่นต่อเนื่องนะครับอย่างภัททิยานะครับ ภัททิยาปั่นมาลูกนี้ลงไปครับขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับ แม่สีผมสุทัศตา <laughs> โอ้แสบสวงทีเดียว พรีมเสิร์ฟครับ ยานทิพย์เคาะวัชริยารองได้ ภัททิยาขึ้นอัดโดนบล็อกออกไปครับสี่ต่อสองครับ แม้วันนี้ได้รับโอกาสลงเล่นก็ต้อง โชว์ผลงานหน่อยนะครับ
ค่ะ
ภัททิยาจวงจันทร์
บอลแรกพอได้นะคะ พัทยาหวังหยอดมาก่อน รองไว้ทันค่ะสมุทรปราการสามเมตร ขึ้นตีมายังเหนียวค่ะสุพีม มาให้พัทยาอีกทีหนึ่งติดบล็อก หวานเราสวนมาก็ยังติดบล็อกค่ะ ยกมาให้พัทยาวางหยอด ยังตามไปเก็บทันโอ้แล้วบอลสองมารองไม่ทันนะคะ
ด้านหลังนี่หลุดตำแหน่งกันขึ้นไปนะครับบอลย้อนกลับมาก็เลยไม่มีใครครับ
มาจบที่พัทยาค่ะ ตีผ่านบอลลงไปนะคะนำแปดต่อสามค่ะสุพีมเป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่
โอ้แล้วเสิร์ฟถือว่าเสิร์ฟได้ดีนะครับต้องแก้ไขครับบอลสองเป็นโอกาสของสมุทรปราการ สุภพิษตีเองครับ แม่สุพรีมยังรองได้ สมุทรปราการอีกทีหนึ่ง คราวนี้ตีใส่บล็อกก็ยังไม่ได้ครับ แล้ว ภัททิยาปลายลูกนี้ ลูกนี้ แหมทางดีครับลงไปยี่สิบสามต่อเก้าครับ
เสิร์ฟวราพรค่ะ โอ้บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตีวางข้ามมาก่อนนะคะ ยกมาให้พัทยาต้องเคาะข้ามมาอ้าว
ได้แล้วครับ
โดนจะฟาวไว้ก่อนค่ะผู้เล่นโปรเฟก
ที่แล้ว
ติดใจ
<laughs> ลงมายังเสิร์ฟไม่หยุดเลยครับ เอาครับแต้มแรกครับสุพรีมบล็อกลงไป โอ้เซตนี้ก็ปรับหลายคนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เอาค่ะสุพีมโอ้โหวิรวัน โอ้ยังเก็บทันกับโปรเฟกโยนข้ามมาก่อนค่ะ ยกมาให้ภัททิยาฉีกมาลูกนี้ โอ้โห
โอ้ย
ทันบอลสามมาดูอีกครั้งนะคะ
ว่า
อลิสาค่ะ skill เท้านะคะลูกนี้ไม่ถึงค่ะ มาบอลแรกสวยสามเมตรกลางค่ะภัททิยา สวยนะคะลูกนี้
เก็บขึ้นมาแล้วตีผ่านลงไปได้ครับภัททิยาจวงจันทร์ อันนี้ไปไปมาจะเสมอเอานะครับ แต่ภัททิยาไม่ยอมครับลูกนี้ตีดีครับภัททิยา
บอลแรกล้นค่ะโอ้ยังลองทันค่ะสุพีม ตีข้ามมาลูกนี้ภัททิยา
แหมเซตนี้ถือว่าฟอร์มค่อนข้าง หน่อยนี้ขึ้นแล้วตีผ่านบล็อกลงไปครับ
บอลเสิร์ฟของโสระยาค่ะ บอลแรกสวยค่ะโปรเฟกเล่นสั้นติดบล็อก
อุ้ย ก็ยังทันนะครับ
โอ้ยัง โยนข้ามมาก่อนนะคะ ให้ภัททิยาค่ะเข้ามาตีลูกนี้ฉลับบล็อกลงไป
ก็ขุมกำลังของทั้งสองทีมเนี่ยก็ถือว่า ต่างกันเยอะนะครับมกราคมนะครับวันที่เก้าเนี่ยสุพรีมจะพบกับไดมอนด์ฟู้ดนะครับ ก็ถือว่า
เสิร์ฟค่ะวราพร บอลแรกว่าจะเล่นบอลสองติดบล็อกค่ะแก้ไขไปก่อน ทีมมาที่ภัททิยาเคาะมา โอ้ได้ด้วยค่ะ
ครับแก้ง่ายๆครับลูกนี้ปลายใส่บล็อกเป็นคะแนน
บอลแรกได้ค่ะ อ่าแล้วกดมาลูกนี้นะคะภัททิยา
แต่แต้มนี้ตีสวยครับ ขึ้นแล้วก็นี่ครับตียัดเข้าในครับ